เงาแห่งป่าในกระถางเล็ก The Shadow of the Forest in a Small Pot อรุณยืนอยู่บนแท่นไม้เก่าแก่ มันคือต้นบอนไซที่ถูกเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันในห้องที่เงียบสงบ มันมีอายุมาก พอที่จะจำได้ว่า ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเพียงต้นกล้าเล็กๆในป่าที่กว้างใหญ่ ป่าของอรุณไม่มีเส้นแบ่งขอบเขต รากหยั่งลงไปได้ลึกเท่าที่ต้องการ กิ่งก้านทอดไปได้ไกลเท่าที่ลมจะพาไปมันเติบโตอย่างอิสระ ไม่เคยมีใครบอกว่ารูปร่างที่ถูกต้องของมันคืออะไร วันหนึ่งเสียงดังและมือที่แข็งแรงได้เข้ามาถึง รากถูกตัดขาดอย่างไม่ทันตั้งตัว ต้นไม้ถูกดึงออกมาจากบ้านที่มันคุ้นเคย ถูกย้ายไปอยู่ในหม้อดินเผาที่เล็กกว่าความฝันของมันเสียอีก ชีวิตในกระถางคือการประนีประนอมที่ถูกบังคับ รากต้องพันกันอยู่ภายในวงจำกัด กิ่งต้องโค้งงอตามลวดที่เย็นเฉียบ มันถูกดัดแปลง ถูกบิดเบือนให้เป็นงานศิลปะที่โลกภายนอกต้องการ ใครๆ ก็ชื่นชม การควบคุม และความอดทนที่มองเห็นได้จากภายนอก แต่ไม่มีใครรู้ว่าทุกการเติบโตที่ถูกบีบบังคับนั้นทำให้มันรู้สึกผิดธรรมชาติเพียงใด ถึงแม้ว่ารูปร่างภายนอกจะเปลี่ยนไปตามความประสงค์ของผู้ดูแล แต่แก่นแท้ของอรุณไม่เคยสั่นคลอน มันรู้ดีว่าตัวตนของมันไม่ได้อยู่แค่ที่ปลายกิ่งที่ถูกตัดแต่ง สีของใบและกลิ่นของเปลือกไม้ทุกอย่างยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงใบเล็กๆที่ผลิออกมาใหม่ทุกฤดูใบไม้ผลิยังคงเป็นสีเขียวมรกตที่มันเคยเป็นในป่าลึก พันธนาการไม่อาจเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ภายในมันยังคงเป็นสายพันธุ์เดิมที่ถูกธรรมชาติออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ อรุณไม่ได้โกรธแค้นต่อลวดหรือกรรไกร มันเข้าใจว่านั่นคือความรักในรูปแบบหนึ่งที่มาพร้อมกับความต้องการครอบครอง แต่มันเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสงบ ยอมให้ร่างกายเปลี่ยนไปแต่จิตวิญญาณยังคงเดิม บอนไซไม่ใช่ต้นไม้ที่เติบโตผิดธรรมชาติ มันคือความจริงที่ถูกย่อขนาดลงมาให้อยู่ในภาชนะเล็กๆ ความจริงที่พิสูจน์แล้วว่าตัวตนอันแท้จริงนั้นไม่อาจถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงได้เลย